อู้ พี่น้องเอ้ย อะไรเนี่ย ของแรงครับ ของแรง โอ้ ของแรงมาอีกแล้วครับนี่ ใครกำลังหาอยู่เด้อนะครับนี่ วาเทคครับ นี่ 5,000 RMS นะครับผม ตัวนี้สวยนะครับ นี่นะครับ สวยๆ เลยนะครับ ฝาบนมีรอยนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับ สติ๊กเกอร์ยังเห็นอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์ยังเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม สวยๆ นะครับผม นี่ ใช้งานได้ปกติเด้อนะครับ นี่ ใครหาอยู่เนาะ มาแล้ว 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 เห็นอาจารย์หากันเยอะเลย สายวาเทคครับ ไม่ควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม สายวาเทคไม่ควรพลาดนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ วาเทค 5,000 RMS ราคานะครับ 25,500 บาทนะครับ รับเองนะครับ ส่วนตัวล่างนี้ราคาอยู่ 18,500 บาท รับเองนะครับผม